วันนี้เป็นวันแรกสำหรับโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสที่ 3 นะคะ เปิดให้ลงทะเบียนจองห้องพักเข้าพักได้ตั้งแต่ 15 ตุลาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ ผู้ประกอบการบนเกาะพีพีก็เปิดเผยว่าเริ่มมีนักท่องเที่ยวสอบถามเข้ามาบ้างแล้วนะคะ แต่ส่วนใหญ่ยังคงรอดูสถานการณ์ ก็เลยคาดว่าถ้าอยากจะรู้ว่าโครงการนี้มีผลแค่ไหน อาจจะต้องรอในเดือนพฤศจิกายนค่ะ เจ้าหน้าที่ท่าเรือเกาะพีพีจังหวัดกระบี่คัดกรองผู้โดยสารที่เดินทางเข้ามาตามมาตรการที่ในพื้นที่กำหนดเอาไว้นะคะ จะต้องได้รับวัคซีนครบโดส มีผลการตรวจโควิด -19 เป็นลบ ป้องกันการระบาดในพื้นที่ หลังจากที่กลับมาเปิดเกาะรับบุคคลภายนอกได้อีกครั้งนะคะ ผู้ประกอบการร้านค้าและที่พักยังคงประเมินสถานการณ์ในการรับนักท่องเที่ยวกับโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 3 ที่เริ่มลงทะเบียนและเข้าพักได้กลางเดือนตุลาคมนี้ พบว่ามีการสอบถามเข้ามาต่อเนื่องโดยเฉพาะในเดือนพฤศจิกายนค่ะ
มีสัญญาณที่ค่อนข้างจะดีเพราะว่านักท่องเที่ยวไทยเนี่ยเริ่มโทรมาถามบ้างแล้วนี้ครับ คืออาจจะยังไม่แน่นอนในเรื่องของการเดินทางเข้ามาในช่วงตุลา เพราะว่าหนึ่งมันยังเพิ่งเปิดนะครับแล้วก็ ในส่วนของไฟล์บินเขาก็ยังดูทีท่าอยู่แล้วก็ ตารางท่าเรือก็ยัง ไม่คงเส้นคงวามากแน่ชัดอะไรเนี้ยนักท่องเที่ยวอาจจะพิจารณาส่วนใหญ่จะถามไปถึงเดือนพฤศจิกามากกว่า
มัน
ประธานชมรมธุรกิจการท่องเที่ยวเกาะพีพีขอความร่วมมือทุกคนโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆ
นำร่อง
ปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนด เพราะที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่บางส่วนไม่ให้ความร่วมมือทำให้เกิดการระบาดของโรคจนต้องปิดเกาะเป็นครั้งที่ 2 เพื่อควบคุมโรคค่ะ
ไม่ตรวจโควิดนะครับกลับมาบ้านก็ไม่รู้จะไปไหน เกิดอยู่พีพีขึ้นมากระบี่เราไม่รู้นี่เขาไปไหนไปสถานที่เสี่ยงภัยเสี่ยงปลอดภัยหรือไม่อย่างไรแต่พอลงพีพีคุณไม่ตรวจ นะครับ ตรงนี้ผมอยากจะฝากสื่อ อยากจะฝากทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไว้ว่า ขอให้ทุกหน่วยงาน ผู้ประกอบการประชาชนทุกคนให้ความร่วมมือกับ ทางสาธารณสุข
สถานการณ์การติดเชื้อบนเกาะพีพีมีแนวโน้มลดลงต่อเนื่องค่ะ ขณะเดียวกันทีมสาธารณสุขบนเกาะพีพีก็ทยอยฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็มที่ 3 ให้กับประชาชนบนเกาะ ทยอยฉีด 60 คนต่อวันนะคะ เนื่องจากมีข้อจำกัดด้านสถานที่และบุคลากรค่ะ